วันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส กลุ่มกองทัพธรรม และคุณพินิจอินทรสมบัติ ได้เคลื่อนขบวนมวลชนคนดีไปยื่นเอกสาร ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช ติดตามทวงถามความคืบหน้าเรื่องร้องเรียนกรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่ได้ยื่นไว้ และยื่นข้อเท็จจริงประเด็นเพิ่มเติม โดยในครั้งนี้ได้มีคุณพินิจอินทรสมบัติ นักการเมืองและทนายความชาวไทย อดีตรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย มาร่วมยื่นเอกสารปราศัย และให้กำลังใจต่อพี่น้องประชาชนคนดี ที่ร่วมต่อสู้ปกป้องกระบวนการยุติธรรม เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้รับความร่วมมือจากผู้ช่วยเลขาธิการปปช ได้ออกมารับหนังสือในครั้งนี้ โดยได้กล่าวกับพี่น้องว่าได้มีการสอบพยานไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ปาก ค่อนข้างครบถ้วนแล้ว เหลือประเด็นเดียวคือ หลักฐานเวชระเบียน การป่วยของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ยอมส่ง ทางเจ้าหน้าที่จะส่งหนังสือเตือนไปอีก สองสาม ครั้ง ถ้าไม่ส่ง ก็จะเสนอคณะกรรมการปปช ดำเนินคดีอาญาผู้ครอบครองเอกสาร ทางคปท สปปส และกองทัพธรรม จึงตกลงกันว่านับจากนี้อีก สามสิบ วัน เราจะมาทวงคำความคืบหน้าที่ปปช.อีกครั้ง บรรยากาศเป็นไปอย่างสงบ หากพี่น้องท่านใดอยากเห็นความโปร่งใส ความยุติธรรม ความเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรม อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เจอกันได้ที่ ปปช.